สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเซลล์มินทออโต้นะครับวันนี้ผมมากับ รถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงนะแล้วมีคาร์ดิบอยให้ด้วยคันนี้จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota Revo สองจุด สี่ E Prerunner สี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้คันนี้นะด้านนอกล็อกโก้สวยๆเลยก่อนไปรับชมรายละเอียดตัวรถนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับอ่ะมาเริ่มที่ด้านหน้าเลยนะกับ Toyota Revo สองจุด สี่ E นะหน้าล็อกโก้สวยแบบนี้พี่ ไฟหน้านะครับผมนะเป็นแบบ multi-reflector นะครับ นะมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้ในโครมแบบนี้เลยไฟตัดหมอกจากโรงงานมีให้ด้วยนะนี่ แล้วไฟหน้าใสๆแบบนี้ไม่มีรอยหินกระเทาะหรือรอยแตกร้าวเลย นะไฟตัดหมอกใช้งานได้ปกติเลยนะแล้วก็ได้หน้าล็อกโค้สวยสีดำแบบ piano black แบบนี้กันไปเลยพี่นี่ ระบายอากาศได้ดีมากตัดกับคิ้วโครเมียมสวยๆเลยนะ เป็นไงครับผมนะ อ่าแล้วมาต่อที่ด้านข้างเลยนะนี่ตัวนี้จะเป็นตีซุ้มล้อให้ให้สวยๆแบบนี้เลยแล้วพี่ดูเหลี่ยมคมสันครบๆแบบนี้นะเพราะร้านเรารับประกันนะครับไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำและตัดต่อโครงสร้างคัดรถเกรดเอมาให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับแล้วผมนะได้ใช้รถสวยๆได้ใช้รถดีๆไปใช้ นี่ล้อแม็กอลลอยเดิม จากโรงงานแบบนี้เลยนะ นี่วัดกับคนยางดูยางใหม่ๆนะคันนี้ได้ยางปียี่สิบสามนะพี่นะยางดันหลอบเลยสวยๆเลยนี่คนว่าอยู่ครบๆแบบนี้ ซุ้มล้อมีให้ใสๆเลยพี่ ซุ้มล้อมีให้ใสๆเลยพี่เห็นไหม อ่าเป็นไงล่ะพ่อ รถสวยๆแบบนี้นะครับผมนะเราคัดสรรมาให้แล้วสี่ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงนี่พี่เลือกได้เลยพี่อยากได้คันไหนนะผมมีเยอะมาก อ่าแล้วมาต่อที่กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ นี่แล้วก็เป็นแบบโครเมียมด้วยนะสวยงามมากเลยนะที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมให้นะครับฟิล์มได้เป็นฟิล์มประหลอดแบบนี้ไปเลย ฟิล์มได้เป็นฟิล์มประหลอดแบบนี้ไปเลยพี่ มาต่อที่ด้านในนะครับนี่เบาะผ้าหน้าหลังแบบนี้นะเบาะผ้าหน้าหลังแบบนี้เลย นะแล้วตรงนี้ดูนะไม่มีรอยซีดหรือรอยตัดรายงานเลยดำๆแบบนี้เลยนะครับผมนะมีไฟส่องสว่างในค่ำคืนให้นะเหมือนแบบว่าไฟทับทิมนะครับ นะสวยเลยเม็ดองเม็ดอาร์คมีให้ครบเลยพี่ นะมาต่อที่โครงสร้างนะครับผมนะเดี๋ยวผมให้ดูโครงสร้างกัน นี่รถสวยโครงสร้างเดิมแบบนี้นะครับผมนะเม็ดอาร์คอยู่ครบๆแบบนี้ไปเลยนะแล้วตรงนี้นี่สนิทเลยเห็นไหมตรงนี้นี่สนิทเลยเห็นไหม นี่นะครับผมนะใครหารถสวยๆรถดีๆไปใช้งานนะจัดไปได้เลยพี่ นี่ นะเห็นไหมว่าน็อตไม่มีขยับนะครับผมนะน็อตเดิมโรงงานหมดเลยนะน็อตเดิมโรงงานหมดเลยคันนี้ อ่าเดี๋ยวมาต่อที่ด้านหลังกัน มาต่อที่ห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างว่าเป็นยังไง นี่ครับนะขึ้นลงสะดวกนะสามารถจับตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้เล็กนิดหน่อย ตรงนี้สามารถแขวนของได้ด้วยนะ ในส่วนของเบาะนะครับผมนะตรงกลางมีที่พักแขนวางแก้วน้ำให้ด้วยแบบนี้นะแล้วดูเบาะนะ ตรงดีๆแบบนี้เลยพี่ไม่มีรอยฉีกขาดรอยแตกร้าวเลยนะตะเข็บนี่ไม่มีปีนะพี่ต้องบอกแบบนี้เลย ตะเข็บไม่มีปีนะแล้วด้านบนก็สามารถแขวนของได้ด้วยนะแล้วมาดูในส่วนของโครงสร้างข้างในตรงนี้กันต่อ เห็นไหมพี่นะเม็ดอาร์คอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะเม็ดอาร์คเดิมโรงงานพี่เม็ดอาร์คเดิมโรงงานตรงนี้ตั้งส่วนประตู นะยังอยู่ในตำแหน่งเดิมจากโรงงานอยู่เลย เป็นไงครับผมนะรถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมนะจัดมาให้พี่นะดูประตูประตูนี่เม็ดอาร์คนี่อย่างนี้เลยดูแค่ฝั่งเดียวนะพี่ดูฝั่งซ้ายก่อน ดูรู้เลยว่า รถคันนี้เนี่ยตะแคงซ้ายไม่มีแน่แล้ว รถคันนี้ตะแคงซ้ายไม่มีแน่แล้วนะอ่ามาต่อ ที่ซุ้มล้อด้านหลังกัน เห็นไหมว่าใสๆไปเลยพี่นะซุ้มล้อใสๆแบบนี้เลยนะเขาตรงก็สีดำมุดเลย ไม่มีรอยสนิมไม่เห็นคราบสนิมไม่เห็นเลยนะนี่คันนี้ได้เป็นดิสหน้าดัมหลังนะเบรกนะได้เป็นดิสหน้าดัมหลังแบบนี้ไปเลยพี่ อ่ามาตอนที่นี่ ดูนะได้ของคาริบอยเลยนะนี่ได้ของคาริบอยแบบนี้เลย นะได้ของคาริบอยแบบนี้เลยนะ Prerunner ขับสองคันนี้ใครสนใจหาจัดมาหน้านะหรือว่าจะเอาแบบที่ไม่มีคาริบอยผมก็มีให้นะเพราะว่า รีโว่สี่ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงเนี่ยบอกเลยว่าผมมีหลายคันมากๆผมมีหลายคันมากๆพี่ นะแต่ผมให้ดูด้านในนะนี่เปิดง่ายๆแบบนี้เลยยกขึ้นปุ๊บ เป็นไงครับใหม่ๆแบบนี้เลยคาริบอย นี่ใหม่ๆแบบนี้เลยนะพี่นะคาริบอย แล้วก็ดู liner นะครับผมนะว่ารับประกันได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยผ่านการ บรรทุกหนักนะไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักนะพี่เดี๋ยวผมให้ดูเลย นี่พี่ ดูไงรถไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักพี่ดูตรงนี้นะครับผมนะไม่มีรอยบุบให้เห็นเลยไม่มีรอยบุบให้เห็นเลยแล้วก็นี่เม็ดอาร์ค เดิมนะครับผมนะเพราะกระบะเนี่ยจะมีสามต่อนะพี่ ต่อหนึ่งก็คือกราบขวาแล้วก็ตรงกลางนี่สองนะครับผมนะแล้วก็ซ้ายสาม นะพี่ดูฝั่งซ้ายนี่ไหมรถไม่เคยโดนนะพี่รถเดิมๆเลย รถเดิมๆเลยแล้วดู liner ใหม่มากๆพี่ ดู liner ใหม่มากๆนะพี่นะใครสนใจหาอยู่รีบมาจัดไปได้เลย ใครสนใจหาอยู่รีบมาจัดไปได้เลยกับ Toyota Revo สอง สี่ อี นะ นี่กันชนหลังเดิมจากโรงงานพี่ นะไม่มีบุบเลยนะไม่มีบุบเลยนะกันชนเห็นไหม เงาเงาแบบนี้เลยกันชนไม่มีบุบเลยพี่เห็นไหมกันชนไม่มีบุบเลยนะแล้วดูช่วงล่างกัน นี่ยางไหลมีให้ครบนะครับผมนะเพลาขับหลัง ดำมืดเลยแบบนี้ไปเลยพี่เพลาขับหลังดำมืดแบบนี้ไปเลย นะอ่าเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของโครงสร้างด้านขวาโดยรวมกันบ้าง นี่ครับในส่วนของโครงสร้างด้านขวาโดยรวมเห็นไหมว่าเหลี่ยมคมสันอยู่ครบๆแบบนี้ไปเลย นะเหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้ไปเลยนะครับผมนะ รถเดิมๆแบบนี้จัดมาให้พี่รถเดิมแบบนี้จัดมาให้เราดูซุ้มล้อหลังขวากันเห็นไหม ใสๆแบบนี้เลยพี่ใสๆแบบนี้กันไปเลยนะ นี่เห็นไหมดูท่อนี่ยังใหม่อยู่เลยดูท่อเสียยังใหม่อยู่เลยพี่ นะดูนี่ปกติถ้ารถแบบว่าใช้งานหนักๆนี่ท่อเสียนี่สนิมขึ้นหมดแล้ว นะท่อเสียสนิมขึ้นหมดแล้วนะ เรามาดูด้านหลังกันต่อขวาฝั่งขวากันบ้างห้องโดยสารด้านหลังขวาพี่ เป็นไงครับสวยๆเต็มๆแบบนี้ไปเลย นะดูความเดิม ดูความเดิม นะเม็ดอาร์คเดิมโรงงานพี่ นะเม็ดอาร์คเดิมโรงงานแบบนี้ไปเลย นะ มาต่อ ที่ฝั่งคนขับกันบ้างนะครับผมนะ ตรงนี้จะได้เป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับผมนะฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้ นะระบบ central lock มีให้ปรับพับไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะแล้วปรับพับไฟฟ้าปรับข้างใน ปรับข้างในตัวกระจกนะตัวกระจกมองข้าง นะแล้วก็คันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multi ฝั่งซ้ายนะพี่ ได้เป็นตัวมาลัยพวงมาลัย multi ฝั่งซ้ายพี่นะคันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์กัน นี่ครับ เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นโลนะพี่ นะเลขไมล์ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นโลนะครับผมนะรถใช้งานทุกวัน รถใช้งานทุกวันแต่ว่าไม่ได้ใช้งานหนักนะ กำลังดีสำหรับปีเขาปีสองพันสิบเก้านะวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มีให้นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย นะแอร์อนาล็อกนะครับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดมีระบบ Eco Mode Power Mode ให้ครบเลยนะพี่นะ แล้วเบาะคนขับนะสามารถปรับสูงปรับสูงต่ำได้นะเบาะคนขับสามารถปรับสูงต่ำได้แล้วแต่คนตัวเล็กตัวสูงนะปรับได้หมดเลย นะแล้วก็ความเดิมของรถคันนี้นะครับผมนะเห็นไหมว่าเม็ดองเม็ดอาร์ค อยู่ครบๆแบบนี้เลยนะเม็ดอาร์คเดิมโรงงานมีให้นะรับประกันได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตะแคงอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีเลย นะแล้วดูนี่น็อตเดิมๆโรงงานพี่ไม่มีรอยไขประตู ไม่มีรอยไขประตูพี่นะรถสวยแบบนี้จัดเต็มมาให้พี่จัดเต็มมาให้เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับผมนะผมขออนุญาตเปิด ฝากระโปรงสักครู่นะครับเดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะครับพี่ นะรถสวยแบบนี้เลยนะห้องเครื่องแห้งๆนะไม่มี น้ำมันเยิ้มหรือรอยน้ำมันรั่วซึมไม่เห็นเลยนะครับผมนะไม่มีรอยเยิ้มหรือน้ำมันรั่วซึมไม่เห็นเลย นะดูฝากระโปรงไม่เคยแกะนะฝากระโปรงเดิมโรงงานเลย แล้วก็ นี่โตโยต้าไม่ให้แบบนี้นี่ไม่เคยแกะเลยเห็นไหมว่าไม่มีร่องรอยของการไข น็อตเลยนะครับ แล้วก็อันนี้มีแผ่นกันความร้อนให้นะพี่นะมีแผ่นกันความร้อนให้ขับไปไกลมั่นใจได้เลย นี่ดูฝั่งซ้ายกันบ้างนี่เห็นไหมว่าเดิมๆโรงงานเลยนะน็อตไม่เคยขยับพี่ น็อตไม่เคยขยับพวกยาแนวโรงงานอะไรยังอยู่ครบแบบนี้เลย เป็นไงดูในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ผมนะไม่มีพวกรอยน้ำมันซึมรอยน้ำมันรั่วเยิ้มเยิ้มเลย นะแล้วเพจไม่ยับด้วยนะเพจเรียบๆแบบนี้ไปเลย เพจเรียบๆแบบนี้ไปเลยนะพี่ นะแล้วหน้าไม่เคยแกะนะครับ ผมนะดูได้เลยหน้าไม่เคยแกะนะระบบนี่ R นี่ L อยู่แบบนี้เลยพี่อยู่แบบนี้เลยนะครับ ผมนะใครสนใจนะคันนี้ผมบอกรับประกันได้เลยว่าพี่เอาไปใช้งานได้ยาวเลยนะผมขออนุญาตปิด ในส่วนของตัวเครื่องฝาโปร่งนิดนึงนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคันนี้ Toyota Revo สอง จุด สี่ E Prerunner กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงพี่ รถปีสองพันสิบเก้ารถสวยๆโครงสร้างดีๆ เครื่องเนียนๆนะเมื่อกี้สตาร์ทเครื่องไว้อยู่ที่เปิดห้องเครื่องให้ดู สวยมาก อยากจะบอกว่าสวยมากคันนี้นะนะใครสนใจนะผมให้ไปเลยพี่คันนี้ราคาอยู่ที่ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทพี่ ผ่อนเพียง เก้าพัน นะเงินดาวน์ไม่ต้องใช้สักบาทเลยพี่มาหาผม ไม่ว่าพี่จะอยู่บ้านใกล้แดนกรุงหรือบ้านทุ่งแดนไกลนะผมมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน ผมมีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านนะพี่หากสนใจนะพี่โทรเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ เจ็ด ห้า สาม สี่ หนึ่ง ผมเซลมินพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ